สวัสดีครับยามเย็นนะครับ วันนี้ก็เป็นการมา พูดคุยนะครับประชาสัมพันธ์เล็กๆน้อยๆนะพอดีตอนเย็นแล้วก็ว่าจะพา เจ้าลูกชายนะครับมา เล่นน้ำนะครับว่ายน้ำหัดว่ายน้ำให้เขา นะครับ ก็เลยนึกถึงนะครับตอนที่ แต่ก่อนเนี่ยก็เคยพาเด็กนะครับมา หัดว่ายน้ำนะครับพวกเจ้าลีโอพวก เจ้าเต้ยลูกศิษย์อะไรทั้งหลายนะครับเพราะว่าพวกนั้นก็จะสอบ ในสิบตำรวจนะครับสมัยนสต13ก็ เลย มีความคิดว่าโอ้ จากที่เราหัดเด็กว่ายน้ำ สอนเด็ก จับเวลา สอนเทคนิคการดำเทคนิคการพุ่งนะครับ ทีนี้เราก็มานึกถึงเวลาที่เราไปเจอ เวลาที่เขาสอบจริงเนี่ย ก็ลุ้นกันแบบโอ้ ลุ้นกันเยี่ยวเหนียวเหมือนกันเนี่ย ก็เห็นตกไปหลายคนนะครับสำหรับสถานีว่ายน้ำนะครับ ดังนั้นเนี่ยก็มันเป็นพื้นฐานนะ ในการสอบทหารตำรวจนะครับ ตำรวจนี่แน่นอนเลย25 เมตรเนี่ยต้องภายใน30วิ นะครับทุกสายนะครับทุกสายยกเว้นอำนวยการ นะครับที่ อาจจะไม่มีภาระที่แบบหนักเท่าไหร่แต่ปราบปราม ใน10ทหารบกนะครับ พวกนี้เนี่ยต้อง ทหารเรือเนี่ย จ่าอากาศด้วยนะครับยกเว้น ช่างฝีมือทหารที่ยังไม่มีหลักสูตรที่ให้เทสการว่ายน้ำนะครับ ดังนั้นเนี่ยก็เลย เผื่อผู้ปกครองนะพี่ก็ไม่แน่ใจว่าผู้ปกครองที่อยู่ใน ช่องพี่เยอะขนาดไหนนะครับก็ เผื่อมีรุ่นน้องหรือบุตรหลานนะครับที่เผื่อมองหาแนวทางให้เขาสอบทหารตำรวจนะครับก็ลองฝึกให้เขาว่ายน้ำนะครับให้ได้นะ มันจะได้ ในความหมายก็คือมันจะได้ไม่มาเสียเวลาตอนที่มากังวลในเรื่องของการว่ายน้ำนะครับเอาเวลาไปฟิต ร่างกายไปฟิตวิชาการนะครับส่วนว่ายน้ำก็ให้เป็นองค์ประกอบหนึ่งที่แบบเหมือนกับไปวิ่งอ่ะวิ่งเป็นแล้วนะครับก็ว่ายน้ำก็ไปฝึกให้มันทันเวลาแค่นั้นนะครับมันจะได้ไม่เสียโอกาสในส่วนนี้ นะครับพยายามในวิชาการแต่ว่า มาตกภาระในเรื่องของว่ายน้ำมันก็ค่อนข้างจะน่าเสียดาย นะครับก็เลยมาฝากไว้นะครับสำหรับคลิปนี้ไม่มีอะไรนะ ก็เป็นการ พอดีนึกถึงช่วงที่มา ปั้นนะครับแก๊งทั้งหลายนะ ก็เลยมาเล่าสู่กันฟังนะครับว่าทหารตำรวจก็ควรจะนะครับควรจะว่ายน้ำให้เป็นตั้งแต่เนิ่นๆเนาะนะครับ โอเคคลิปนี้ก็ไม่มีอะไรนะครับพูดคุยยามเย็นนะ โอเคครับฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe คุณพิมพ์ด้วยนะครับสวัสดีครับ